อาการอย่างนี้มันคืออะไร ดูนะดูนะดูนะโอ้โหตัวเริ่มเลยสองตัว ตัวใหญ่มาก เป็นปลาช่อนอเมซอนเผือกนะ เขาเป็นเรือกระโดด ดูนะ เว้ย น้ำ น้ำดำเลย กระเด็น ก็มีคน แค่เดอะมอลล์บางกะปิ ตั้งแต่ทำ YouTube มานี่ทำให้เราเดินทางคนเดียวได้นะ เดินทางมาแบบเออไปไหนมาไหนไปคนเดียวได้ไม่ต้องมีใครไปไปมาส่งมามารับ เข้ามาถึงก็เข้ามาที่ชั้น ฟู้ดคอร์ทเลยเนาะ เดี๋ยวได้ของกลับบ้านอีกแล้ว อะไรพายอยากกินสโคสโคจะอร่อย แต่ว่าเขาที่แบบที่นี่เขาไม่มีขายนะ เป็นเปี๊ยะ แฟะแปดฟรีหนึ่ง หนึ่งเท่าไหร่
แม่ปอนี่
นี่น่ารักเนื้อเนื้อมันยังไงนะเค้กธรรมดา Crybaby เนื้อเค้กข้างในเป็นอะไรอะคะ
อันนี้แม่โปนี่
วานิลาเค้กปกติ
สตรอเบอรี่น่าทาน ร้อยสี่สิบห้า ซื้อชิ้นเล็กๆไปทานกับอเมซอนดีกว่า อันนี้น่ารัก ของกินชิ้น ชิ้นไม่ใหญ่นะ ชิ้นเล็ก ค่ะ มันเหรอคะ ขนมปังมันป่ะ อ๋อ อ๋อ เราก็นึกว่าเป็นมันบด อันนี้ราคาถูก เนี่ยอันนี้ราคาถูกกว่า แต่มันเป็นขนมปังนั่นเนี่ย เจอแล้ว ที่นี่ถูกกว่า ถูกกว่าไอคอนเนอะ เนี่ย แต่ไม่ชอบกินครีมเยอะ บอกน้องให้ละให้ครีมน้อยๆหน่อย เขาชอบให้ครีมเยอะๆ ชอบซื้อขึ้นไปทานข้างบนนะ ถ่ายไอติมสเวนเซ่นดีกว่า น่ากินไหมอ่ะ คุกกี้เนอะ ชิ้นเดียวก็อิ่มแล้วไม่ใช่คุกกี้ ชิ้นใหญ่เนาะ อันนี้น่ากินอัลมอนด์ เอ้ย เป็นมะม่วงหิมพานต์ สิบบาท มีชาไทยชาเขียวแล้วก็มีมันม่วง เอาอะไรเดีย ถั่ว ถั่วไข่เค็ม เผือกเผือก เอ๊ะ เอาถั่วไข่เค็มแล้วก็
เอาเลยนะคะ
ถั่วไข่เค็มแล้วสองเผือกสองเผือกไม่
ค่ะ ถั่วไข่เค็มสองเผือกสอง
ค่ะ แล้วก็อะไรเดียว มันหวานเหรอ มันหวานมันม่วง เผือกล้วนเผือกล้วนดีกว่าเผือกล้วนไม่เอาไข่
ค่ะ เอาเป็น
เอาเอาเอาไม่เอาไข่เลย
อ๋อ ได้ค่ะเป็นถั่วล้วนสองเผือกล้วนสอง
แล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะ ชาไทยอร่อยไหม
เป็นชาไทยค่ะ
ชาไทยแล้วมันเป็นแป้งอยู่ในนั้น หรือว่ามันมีถั่ว
เป็นกวนค่ะครีมกวนข้างใน
อ๋อ อ๋ เอาเป็น อันนี้มันเอาเอาห้าอันนี้ห้านี่ห้าง่ายดี
ถั่วล้วนห้าแล้วก็ผงล้วนห้านะคะ
ใช่
อย่า
วันนี้มาค่ะมา มาถ่ายขนมเค้กอย่างเดียวนะ อันนี้ชิ้นเท่าไหร่อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้มันกระเบนว่ะ กระเบนมันมีหางด้วยอะกระเบนยักษ์เพิ่งเห็นนะเนี่ย โอ้โห ดูเดี๋ยวดูดูหางเขานะ เป็นกระเบนยักษ์อะมันจะอยู่ที่สงบสงบมันอะเพิ่งเคยเห็นนะมันตัวใหญ่มากเลยอะ เนี่ยกระเบนยักษ์ แล้วไอ้เจ้านั่นก็ มีหลายตัวอ๋ออันนี้ออกมาแล้วออกมาแล้วนะตัวเผือกตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เพิ่งเห็นนะกระเบนยักษ์ นอนนิ่งๆ นั่งเพลินๆนะ นั่ง พาเด็กๆมานั่งดูปลา ตัวไง ตรงนี้น้ำเขาจะนิ่งๆ ตัวจริงในรูปในกล้องมันเล็กนะแต่ตัวจริงตัวใหญ่มากเลย การตกแต่งไม่เหมือนกับที่แถวบ้านเนอะ ตรงนี้มันจะมีสระ ดูปลา วันนี้มาไกลนะ มาบางกะปิไม่ไม่คือไม่ต้อง ให้ใครพามาเลยมาเองได้เดี๋ยวนี้เก่งตั้งแต่ทำ YouTube มาไม่เคยให้ ไปไหนก็ไปคนเดียวได้ มีนก อืม ข้างล่างมีปลา มันทำอะไรอย่างเงี้ย ล้วงอะไรในคอเหรอ เนี่ย เขาทำอะไรอ่ะล้วงล้วงอะไรในคออ่ะ หรือหรือเขาหรือเขาตีกัน อาการอย่างนี้มันคืออะไร ดูนะดูนะดูนะ ไอ้ตัวนั้นมันนอนมันให้ นั่นนานแล้วนะเนี่ย ล้วงคอ นี่ดูข้างล่างข้างล่าง นี่ไงว่าปลามันตัวใหญ่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เมื่อเขาหลบแล้วเขาหลบเข้าไปข้างใน ตัวใหญ่สีสวย ปลาช่อนอเมซอน โอ้โหตัวเริ่มเลยสองตัว ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลย เพราะว่าไอ้มันมันมัน ทีแรกเราก็นึกว่าก้อนหินมันไม่ใช่มันเป็นปลา มีความสุขเลยอ่ะน้ำใส น้ำมันใสไงทำให้เขามีความสุขนะ ตอนนี้มันนิ่งเลยอ่ะ นิ่งสงบเลยอ่ะ อันนี้ตัวใหญ่กว่าทุกตัวเลยนะ ดูนะเดี๋ยวให้ดู มันนิ่งสงบเลย อุ้ยมีหลายตัวนะในเนี้ย อันนี้เขาแก่แล้วมั้ง เป็นปลาช่อนอเมซอนเผือกนะ เพราะเป็นสีขาว นี่ในตัวนั้นในตัวนั้นนั่นเลยเห็นไหม ในน้ำ ดู อันนี้มุมนั่งพักผ่อนนะ